ไหนๆอาจารย์พูดถึงเรื่องของการเมืองด้วยคือปีนี้หลายคนบอกว่ามันมี2 ประเด็นประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับอีกอันนึงก็คือการเลือกตั้งอบจ.อาจารย์ทั้งสองประเด็นนี้ค่ะมันเป็นหมุดหมายของการเมืองไทยของปีนี้แต่ว่าไม่ถึงระดับเป็นความหวังที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ใช่ไหมคะ
ต้อง ไม่ผมไม่การเปลี่ยนแปลงใหญ่คืออะไรต้องมาคุยกันต้องมานิยามมาให้ตรงกัน
ค่ะ
คำว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่นี่คืออะไร
ล้มกระดาน
ล้มกระดานนี่คือยุบสภาเลือกตั้งหรือล้มกระดาน
แบบรัฐประหาร
อันไหนล่ะ
รัฐประหาร
มันไม่ควรจะอยู่ในความคิดแล้ว คือมันประเทศมันไม่ถึง ก็ทำมาแล้วต้อง2 ครั้งก็เห็นอยู่เนี่ยจะทำอีกเหรอผมว่า
ค่ะ
มันไม่มีเหตุ
ค่ะ
มันไม่มีเหตุมันไม่มีเหตุขนาดนั้น
ยุบสภา
ยุบสภาผมก็ยังเร็วเกินไปที่จะพูดเรื่องยุบสภาผมว่าถ้ามองจริงก็ต้องมองปี69นั่นนะ ปีที่3 ปีที่ 3นะคือปีนี้ผมคิดว่า
6 ปีนี้ 6ปีหน้า69
ปล่อยมือ ขี่จักรยานไปก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งไปเขย่าอะไรกันมาก